ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอก9เล่า10ค่ะ
เนี่ย ผมบอกว่า มันมีกกต.ไปสอบ คดีหุ้นเลือกตั้งสวที่อำนาจเจริญ และก็มีการโอนเงินให้ก็คือยอผู้หญิงคนนี้คือนางเอกเลยนะ ยอผู้หญิงคนนี้โอนเงินให้กับกกต.เป็นจำนวนเงิน 870,000 บาทโอนตั้งแต่ครั้งแรกคือ 7 พฤษภาคม 67 ครั้งสุดท้าย 28 มกราคม 68 แต่โอน 500,000 ล็อตใหญ่ก็คือ 1 นะครับวันที่ 1 เดือน 6 ปี 67 500,000 บาท และก็ EP ที่ 2 ผมไปเปิดเรื่องการใช้โทรศัพท์ EP ที่ 3 ล่าสุดเนี่ยนะครับที่บอกว่ามีสายใต้ ถูกดำเนินคดี 8 รายวันนี้สั่งฟ้องส่งพนักงานอัยการ และมันมีความเชื่อมโยงอย่างไร นะที่ผมบอกมันตัดจบไม่ได้จะเอาแค่นี้จริงๆเหรอก็คือไอ้สายใต้คนนี้โอนเงินไปให้ชอช้าง ที่อยู่จังหวัดภาคเหนือตอนล่างกลางตอนบนไงและอีกเหตุผลที่สำคัญที่สุดนะครับที่ผมบอกว่ามันตัดจบไม่ได้ ไอ้ยอผู้หญิงคนนี้เป็นใครครับยอผู้หญิงคนนี้ก็คือมือขวา ขาใหญ่อำนาจเจริญ โดยมีมือซ้ายคือรอเรือ มือขวายอผู้หญิงมือซ้ายคือรอเรือรอเรือนี่ทำหน้าที่อะไรครับกระจายเงินให้กับกลุ่มต่างๆในอำนาจเจริญ โอนเงินให้สวสอบตกโอนเงินให้ผู้สมัคร โอ้มาลุมมาตุ้มอยู่ที่รอเรือแต่รอเรือรับเงินมาจากไหนครับรับเงินจากยอผู้หญิงนะครับแล้วเขาบอกว่ากันว่าเนี่ยรอเรือนี่ก็คือเป็นการเงินของพรรคการเมืองบางพรรค ในระดับภาคอีสาน แล้วผมถามว่าได้มาจากไหนข้อมูลได้มาจากคำให้การ ของกลุ่มผู้ต้องหารวมถึงเส้นเงินที่มันไปแตะ เอาละวันนี้ผมเปิด EP 4เนี่ยนะครับยอผู้หญิงนอกจากจะโอนเงินให้รอเรือโอนเงินให้กกต.สำคัญที่สุดครับยอผู้หญิงโอนเงินให้สสจังหวัดสุราษฎร์ธานี 500,000 บาทอันนี้คือก้อนใหญ่และมีก้อนเล็กอีกสสสุราษฎร์ธานีพรรคไหนผมไม่บอกผมไม่พูดวันที่ 8 มิถุนายน 2568 ชุดคณะอนุไต่สวน 26 เนี่ยนะแจ้งข้อกล่าวหากับใครบ้างกับสส กับรอเรือยอผู้หญิงมีสสอีก 2-3 คน วันนี้ถามพี่แพรว่าไอ้พวกที่ถูกออกหมายพวกนี้ไปไหนหมด ตีตกนอกสำนวน หรือลมพัดผ่านไปหรือเอาเอกสารไปเผาที่เขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ หลักฐานและก็ต้องทำให้ละเอียดนะไม่ใช่ว่าจะจับไม่ใช่ว่าจะตัดจบแค่ล็อตแรกแล้วก็จบนะครับดังนั้นวันนี้เป็นข้อพิสูจน์ที่ DSI เนี่ยนะจะยืนเคียงข้างประชาชน DSI จะมีความตรงไปตรงมาอยากจะทำคดีหุ้นเลือกตั้งสวให้มันถูกที่ถูกทางหรือไม่อย่างไร ช่วงโอกาสแบบนี้แหละครับโอกาสที่เรา ทางการเมืองไม่สามารถเข้ามาแทรกแซงหรือเข้ามาก็น้อยเต็มทีแบบนี้นะครับก็เป็นข้อพิสูจน์หัวใจของพี่แพรเหมือนกันว่ายืนอยู่เคียงข้างความถูกต้องหรือไม่อย่างไรเอาละเหตุผลสำคัญวันนี้มาเปิดเส้นเงิน EP 4ที่ผมบอกว่ามันจะตัดจบแค่8คนได้อย่างไรเล่าถูกไหมครับ ออกหมายเรียกผู้ต้องหา15 คนที่อำนาจเจริญไม่มี EP 5ถือว่าจบแต่ถ้ายังไม่ออกยังนิ่งนะครับเพราะจังหวะนี้จังหวะนี้สุดที่พี่แพรจะต้องทำหากพี่แพรยังยืนอยู่ในจุดที่เป็นกลางจะต้องทำและถ้าไม่ทำก็อาจจะเจอ EP 5นะครับ ผมเรียนพี่น้องสื่อมวลชนแบบนี้ ครั้งนี้เป็น EP 4ที่เรามาทำการแสดง นำข้อมูลหลักฐานเสนอสื่อมวลชนผ่านไปยังพี่น้องประชาชนทุกครั้ง EP 1 ถึง 3 เปิดเส้นเงินพยานหลักฐานที่มีส่วนเกี่ยวข้องว่ากระบวนการฮั้วสวมีจริง และมีเส้นเงินเชื่อมโยงกันจริงๆเมื่อวานนี้ DSI ครับทำการสรุปความเห็นสำนวนสั่งฟ้อง ผู้ต้องหา8ราย ไปยังพนักงานอัยการ มีคนบอกว่านี่คือปรากฏการณ์ที่ต้องบอกว่าเดินไปถูกทางในทางที่ดีที่ชอบเป็นคุณกับประชาชนผมก็บอกว่าไว้ใจไม่ได้ เพราะถ้าหากว่า EP เพราะถ้าหากว่ามีการนำเสนอเพียงแค่8คนแล้วตัดจบล่ะ ผมไม่ได้พูดลอยๆมันมีหลักฐานสอดคล้องจำได้ไหมครับว่าหลักการของผมสมมุติฐานของผมประกอบด้วยหลักฐานพยานต่างๆที่บอกว่าเขาจะตัดจบแค่8คนในฝั่งในฝ่ายในส่วนของคดีอาญาแต่ในฝั่งของกกต.เขาก็จะทำการล้มคดีหุ้นเลือกตั้งสวหลังจากที่มีการยุบสภาแล้วไม่เกิน2 อาทิตย์วันนี้ก็เห็นเขาลางแล้วไงเห็นยังไงครับก็คือว่าคดีอาญามี8คนไม่เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองไม่เกี่ยวข้องกับใครเลยตัดจบเพียงแค่นั้นในส่วนคดีฮั้วสวกกต.ทำเนี่ยเขาก็จะสรุปความเห็นว่าไม่เกี่ยวข้องพรรคการเมืองสมาชิกพรรคการเมืองเลยเป็นเรื่องของคน8คนมีเส้นเงินเท่านั้น แล้วที่บอกว่ามีหลักฐานที่ผมเชื่อว่าอาจจะเป็นดังที่ผมว่านั่นคือความเห็นของคณะอนุวินิจฉัยวันนี้ เสร็จสิ้นแล้วครับเสนอไปยังกกต.ชุดใหญ่แล้วครับซึ่ง import มาใหม่เลยเขาว่ากันว่าประธานกกต.คนนี้ยังไม่ผ่านคณะกับไม่เคยเป็นคณะกรรมการครับหมายความว่า มีมติรับรองจากสวแล้วดูอยู่ๆเนี่ยนะครับกระโดดข้ามขั้นไปนั่ง เป็นประธานกกต.แล้วว่ากันว่าคุณสมบัติก็ไม่ได้ว่าจะดีเลิศประเสริฐศรีคุณจะต้องเก่งคุณจะต้องมีความสามารถเรื่องกฎหมายคุณจะต้องมีประสบการณ์เรื่องของการทำคดีเลือกตั้ง แต่เขาว่ากันที่วัดกันที่หัวใจมืออ่อนเซ็นง่ายๆเขาว่ากันอย่างนั้นครับนั่นคือคุณสมบัติของประธานกกต.คนใหม่เอาละจับตาดูว่าเขาจะล้มฮั้วเลือกตั้งสวภายในสิ้นปีนี้หรือไม่อย่างไรเพราะอะไรครับเพราะถ้าเกิดว่าไม่ล้มคดีฮั้วเลือกตั้งสวนี่สนุกเลยสมมุติทนายอั๋นบุรีรัมย์มีวาสนาได้ไปสมัครสสกับเขาสมมุตินะครับทนายอั๋นบุรีรัมย์ก็จะไปเล่นฮั้วเลือกตั้งสวมีใครบ้างคดีเขากระดูกไม่ได้จะปล่อยไม่ได้ครับจะปล่อยให้มีการเลือกตั้งคาไอ้คนที่พรรคการเมืองบางพรรคคาอยู่ในฐานะเป็นผู้ต้องหาเนี่ยไม่ได้ ฉะนั้นเขาจะต้องตัดจบและผมมาวันนี้มาหาพี่แพรครับมหาอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ DSI คือคดีการมาของนายอนุทินชาญวีรกุลเนี่ยนะครับเกือบ100วันการมาของนายรุตพล มาเป็นรัฐมนตรียุติธรรมคดีนี้มันดองไปเลย และบอกว่าวันนี้สถานการณ์ทางการเมืองเปลี่ยนไป มีการประกาศยุบสภาก็ลูกผีลูกคนไม่รู้ว่านายอนุทินจะมีวาสนามานั่งรัฐตำแหน่งนายกรัฐมนตรีนายรุตพลจะมีวาสนามานั่งเป็นรัฐมนตรียุติธรรมอีกหรือไม่อย่างไร ผมคิดว่า น่าจะไอ้พวกนี้แหละครับไอ้พวกแปดลายพวกกระจิบกระจ้อย อะไรก็ตามที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับพรรคการเมืองบางพรรคไม่ได้เกี่ยวข้องกับคณะกรรมการผู้บริหารหรือตัวใหญ่ของเขาเขาต้องการตัดตอนนะครับ ก็น่า จะประมาณนั้น คือทีนี้ว่าถามว่ามันจะมีคนผิดไหมมันมีอยู่แล้ว มันมีคนผิดอยู่แล้วแต่ว่าไอ้คนผิดเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้ว่าสรุปความเห็น ของคณะอนุวินิจฉัยก็ดีนะครับหรือย้อนกลับไปในชั้นของพี่แหวงก็ดีเนี่ยไม่ได้สั่งความเห็นว่าผิดทั้งหมดเพราะผมบอกว่ากกต.ชุดนี้ฉลาด ทุกขั้นตอนเนี่ยเขาจะแบ่งคนออกเป็นสองกลุ่มกลุ่มที่บอกว่าถูกกับกลุ่มที่บอกว่าผิดมันจึงเป็นเรื่องง่ายในการที่ท้ายที่สุดแล้ว final แล้วกกต.จะลงความเห็นได้ง่ายเพราะมันมีความเห็นมาสองฝั่ง นะครับผมก็ยังยืนยันคำเดิมและให้จับตาดีๆก่อนเลือกตั้งมีแน่ก่อนเลือกตั้งล้มฮั้วสวแน่นอนผมมั่นใจอย่างนั้นนะครับ
มีความเป็นไปได้ไหมคะว่าในคดีอาญาที่เป็นอั้งยี่ฟอกเงินเนี่ยปีหน้าอาจจะต้องมาจับตาดูความเคลื่อนไหวอีกทีอาจจะมีล็อตสองก็ได้นะคะเพราะว่าตอนนี้ด้วยความที่มันใกล้เลือกตั้งอาจจะชะลอ
ความจริงออกหมายเรียกนะครับคดีอาญามันอาจจะ10 ปียังไงมันก็ไม่ได้ขาดอายุความอันนั้นไม่ได้ห่วงตรงนั้นแต่ห่วงว่าถ้าวันนี้พี่แพ้ไม่ทำเนี่ยในจังหวะที่คนที่ถูกกล่าวหาเป็นฝ่ายการเมืองแล้วจะมาแทรกแซงถ้าไม่รีบทำตอนนี้พี่แพรจะทำตอนไหนอะ ทำให้ คนที่ถูกตั้งข้อกล่าวหากลับมามีอำนาจยิ่งใหญ่เหรอ แล้วอย่างนี้พี่แพรจะอยู่เพื่ออะไรอะ ถูกไหมครับ
แต่การมีความเห็นมันก็เป็นความเห็นของอัยการกับ DSI คณะร่วมกัน
ครับ
ถ้าจะเห็นว่าเรียก มารับทราบข้อกล่าวหาใครบ้างอัยการก็ต้องเห็นด้วยเหมือนกันก็แสดงว่าณวันนี้เขาอาจจะ ยังเห็นว่า8คนนี้ชัดเจนมากที่สุดหรือเปล่า
ก็สมมุติ ก็เป็นไปได้ครับเพราะสายลับเจียวแจ้งวัฒนะนะครับแล้วก็จอยใจเดียวก็รายงานมาว่ามันมีอัยการท่านหนึ่งครับก็ภาษาอีสานเขาบอกกวนหน้าดางก็มีพยายามที่จะมาเบรกนะครับไม่อยากล้มอ่ะอยากล้มอ่ะซึ่งไม่รู้จริงไม่จริงนะครับเป็นพนักงานอัยการ ที่อยากคนหนึ่งนะครับ
อยากตัดจบให้ตรง 8
อยากตัดจบที่8คนนี้เท่านั้นนะครับ
และสวตัวจริง2คนที่อยู่ในสำนวนอย่างนี้ล่ะคะจะมีใครไปร้องให้หยุดปฏิบัติหน้าที่หรืออะไรยังไง
มันก็ คดีอาญาเมื่อยังไม่ถึงที่สุดเนี่ยมันก็ยังฟังไม่ได้แต่ว่าคืออย่างนี้นะครับถ้าพูดถึงเรื่องของมาตรฐานทางจริยธรรมนะครับไม่ว่าจะในส่วนสวหรือในส่วนขององค์กรอิสระอะไรต่างๆเนี่ยมันควรจะต้องไปร้องตั้งแต่วันที่นายอนุทินชาญวีรกูลโผล่หน้ามารับตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว ผมบอกพรรคเพื่อไทยบอกพรรคประชาชนไม่มีใครเอาด้วยและท้ายสุดนะครับพรรคประชาชนโดนหลอก
พอใกล้จะเลือกตั้งใหญ่แล้วทนายอั๋นด้วยความที่เราตามคดีของสวมาตลอดมีแบบฝากพรรคการเมืองไหนอยากให้มากระทุ้งคดีนี้หรือว่ามาติดตามคดีนี้ต่อ
ครับ ก็คุณ ความจริงเนี่ยอย่างที่บอกถ้าผมเป็นมีโอกาสเป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีผมจะชูสองเรื่องนี้เพราะสองเรื่องนี้ผูกพันมากกว่าใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญน่ะมันใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญแล้วประเทศนี้มีอะไรที่ใหญ่กว่ารัฐธรรมนูญไหมไม่มีเปิดตัวแคนดิเดตแบบนี้จะทำเศรษฐกิจแบบนี้จะทำการเมืองแบบนี้อาจจะปราบคอร์รัปชันอย่างงุ้นอย่างนี้ โธ่เอ้ย เรื่องฮั้วสวนี่มันคุมทุกอย่างต่อให้คุณจะเก่งแค่ไหนมาจากไหนอย่างไรจบอังกฤษจบเมืองนอกอย่างงุ้นอย่างนี้ไอ้ไปเจอองค์กรอิสระเบรกคุณก็โทษนะครับคุณก็แค่ไอ้ตัวกระจอกคนหนึ่งดังนั้นประเด็นก็คือที่มาขององค์กรอิสระอยู่ที่หัวมันต้องมาปราบหัว นะครับฉะนั้นชูเลยอะถ้าผมเป็นแคนดิเดตนายกผมบอกผมต้องปราบคดีฮั้วเลือกตั้งสวทำความจริงให้ปรากฏกับพี่น้องประชาชน นะครับทีนี้ก็ ว่ากันไป
ที่ไหนมันมีอย่างนี้อย่างหนึ่งว่าสุดท้ายแล้ว สวจะยังคงมีบทบาทอย่างมากเพราะว่าเสียง1 ใน 3ของเขาอะกำหนดทิศทางได้แก้รัฐธรรมนูญเราก็ยังทำไม่ได้แบบนี้ค่ะแล้วถ้าเกิดว่ามีคดีอาญาเป็นชะงักติดหลังพวกเขาอะมันมีผลยังไงไหมกับพรรคการเมืองไหนที่จะไปเป็นจัดตั้งรัฐบาล
มีอยู่แล้วนะครับผมบอกแบบนี้ผมเคยบอกคุณธนาธรบอกคุณช่อเนี่ยคุณช่อเนี่ยให้คุณช่อรวมถึงคุณธนาธรคุณช่อคุณปิยบุตรเนี่ยนะอาจารย์ปิยบุตรเนี่ยที่ผมที่เคยเคารพนับถือกันเนี่ย นะเขาบอกว่าองค์กรอิสระเป็นเรื่องของกกต.คดีหุ้นเลือกตั้งสวกกต.เป็นคนทำคดีเขากระโดงก็มีหน่วยงานกระบวนการยุติธรรมทำ ผมบอกว่าท้ายที่สุดเนี่ยมันทุเรศมากคุณจะไปอาศัยเสียงสวโดยมีที่มาโดยไม่ชอบเนี่ยมันทุเรศมันขัดหลักการนิติธรรมนิติรัฐหลักการที่ง่ายที่สุดคือมาที่นี่ถูกต้องแล้วมาที่ DSI เอาคดีอาญา คือโอเคองค์กรอิสระในส่วนกกต.ทำในส่วนคดีฮั้วเลือกตั้งสวคดีหลักทำไปแต่คดีอาญามันชัดเจนคุณออกหมายเรียกแจ้งข้อกล่าวหาดูซิมันจะอยู่ได้อย่างไร นะครับก็ พูดต่อไปเลยว่ามันจะแก้รัฐธรรมนูญได้ก็ต้องแก้ได้โดย ใครครับโดยสวสำรองสวชุดนี้ไม่มีทาง เท่านั้นเองดังนั้นมันควรจะมาที่จุดเริ่มต้นครับก็คือหาวิธีการตามกฎหมายในคดีอาญาเขี่ยไอ้พวกสวโกงทั้งหลายออกจบ
รอบหน้าจะมี EP ที่4เรื่องอะไรคะ
เดี๋ยวดูก่อนครับผมจะเปลี่ยนไปเอาที่มันหนักกว่านี้นะครับแต่ว่าก็อย่างว่าแหละครับช่วงนี้มันใกล้เลือกตั้งเดี๋ยวหาว่าผมเข้าข้างพรรคการเมืองบางพรรคหาว่าผมทำลายพรรคการเมืองบางพรรคการเมือง มันมี ระดับท็อปของพรรคการเมืองหนึ่ง ไปว่าความกับผมนะครับ ก็เขาก็บอกว่าทนายอั๋นบุรีรัมย์เนี่ยคุณทำไมคุณมาด่าแต่พรรคการเมืองบางพรรคพรรคเดียวเลยไม่เคยด่าพรรคอื่นไม่เคยอะไรเลยอะไรเงี้ยนะครับเขานำเสนอแบบนี้ก็เอาเป็นว่าเอาละนะครับก็ไม่เป็นไรในช่วงเลือกตั้งเนี่ยอาจจะขอกันกินมากกว่านั้นอาจจะหยุดไว้ก่อนเดี๋ยวไปตรวจสอบการโกงจะไปตรวจสอบการโกงเลือกตั้งสสเพราะผมเชื่อว่า ครั้งนี้เงินสแกมเมอร์เงินสีดำสีเทาเงินชั่วๆจะมาเข้าสู่ระบบการเลือกตั้งมหาศาลเดี๋ยวอาจจะ เปลี่ยนไปตรงนั้นดีกว่านะครับ
ด้วยความกระบวนการ
มันไม่มีอยู่แล้วนะครับเพราะว่าเขายังไม่ได้แจ้งข้อหา การส่ง8คนก็คือสรุปความเห็นสั่งฟ้องไปยังพนักงานอัยการต้องผ่านขั้นตอนในการที่ DSI แจ้งข้อกล่าวหาเขาก่อนให้เขามาให้ปากคำเสียก่อน นะครับ ถึงบอกไงว่ามันจะต้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาไม่ใช่ตัดจบหรือทำคือถ้าบางคนเนี่ยนะอาจจะไปหลอก อาจจะไปหลอกชาวบ้านตาสีตาสาได้ว่าเฮ้ยมีการดำเนินการแล้วเชือดแล้วล็อตแรก8คนความDSI เนี่ยนะครับทำงานตรงไปตรงมามันมีความคืบหน้าความจริงไม่ใช่อย่างนั้นนะครับสิ่งที่ควรจะเป็นคือการออกหมายเรียกผู้ต้องหาให้ได้ 1,200 คน นะครับ
แล้วเมื่อกี้ที่ทนายอั๋นบอกว่าจำนวน หมายเรียกผู้ต้องหาที่จะขยายเพิ่มค่ะตัวเลขเบื้องต้นตอนนี้คือ15คน
จากเอาอำนาจก่อนเลยเอาอำนาจเจริญก่อนหนีไม่ได้อำนาจเจริญหนีไม่ได้เส้นเงินมันชัด
กลุ่มอำนาจเจริญนี่15คน
ก็อาจจะประมาณนั้นความจริงมันก็โยงใยกันหมด30 40 50 คนแหละนะครับแต่ว่าอยากขอให้คือผมดูบรรทัดฐานจากคณะอนุไต่สวน26ออกหมายเรียกวันที่28วันที่28มิย68ไงเส้นเงินมันชัดไงนะครับยอผู้หญิงเนี่ยนะซึ่งเป็นเครือข่ายอำนาจเจริญมือขวาของขาใหญ่อำนาจเจริญครับโอนเงินให้รอเรือไปจัดการกลุ่มเสียทั้งหมดเลยแล้วยอผู้หญิงโอนเงินไปให้สสสุราษฎร์ 500,000 แล้วสสสุราษฎร์ 500,000 ก็ไปกระจายต่อ
15 คนที่ว่าเป็นระดับไหนบ้างแล้วก็กระจายจังหวัดไหนบ้าง
ก็เอาเฉพาะอำนาจเจริญ connection ก่อนเลย
ก็คือ15 คนในเฉพาะที่เดียว
เฉพาะที่เดียวอาจจะรวมถึงสสคนนี้ความจริงมันไม่พลาดและไม่ควรจะพลาดด้วยประการทั้งปวง
15
เส้นเงินมันชัดนะครับแล้วก็ยอผู้หญิงเนี่ยนะ โอนเงินให้กกต.ก็โอนมาแล้วนะครับโอนเงินให้รอเรือกระจายก็ทำมาแล้วโอนเงินให้สุราษฎร์ก็ทำมาแล้วแล้วก็ยอผู้หญิงโอนเงินให้กับสสบางพรรคบางคนที่อำนาจเจริญด้วยนะครับกลุ่มพวกนี้จะต้องโดนผมเทียบอย่างนี้แล้วกันนะครับอธิบายง่ายๆว่าคณะอนุไต่สวนที่6ออกหมายเรียกวันที่8มิย68ไม่ใช่หมายเรียกออกหมายให้ผู้ต้องหานะครับในคดีฮั้วสวที่กกต.บวกDSIทำเนี่ยอย่างน้อยเอามาตรฐานนั้นมา เอาจำนวนนั้นมานะครับ DSI ไปต่อได้เพราะมีเส้นเงิน
ยอหญิงกรอเรืออยู่ในสำนวนคดีฮั้วของกกตด้วย
มีหมดมี บวกสสอีก 2-3 คน
แล้วคราวนี้พี่อั๋นบอกว่าคณะอนุวินิจฉัยข้อโต้แย้งใช่ไหมคะสรุปสำนวนส่งให้คณะกรรมการกกตชุดใหญ่ไปแล้ว
ใช่
จำนวนเท่าเดิมไหม229 คนเหมือนเดิมไหมเรารู้ไหม
ไม่รู้
ไม่รู้ว่าเขาเห็นด้วยกับคณะก่อนหน้านี้ยังไง
แต่ผมเดาว่า แบ่งออกเป็นสองฝ่าย ฝ่ายทั้งสั่งฟ้องฝ่ายทั้งยกฟ้อง
คิดว่าสั่งฟ้องกี่คนยกฟ้อง
มีสิทธิ์ที่จะตัดจบแค่8คนนี้ไม่มีทาง โยผู้หญิงเนี่ยนะครับเป็นคนอีสาน อยู่ที่อำนาจเจริญโอนเงินไปให้กับสสสุราษฎร์ธานีโอนไปทำอะไรไปซื้อหอแคงหัวใหญ่หรือไปซื้อเงาะ ไม่รู้ แต่ว่าดูไทม์ไลน์ดีๆครับโอนวันที่เท่าไหร่4 พฤษภาคม 67ผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย และช่วงเวลาพวกนี้นะครับที่ยอผู้หญิงโอนเงินให้กกต.เนี่ยนะ ก็ช่วงเวลาเดียวกัน มันจะอธิบายยังไงครับนั่นคือกลุ่มพวกนี้คือคนที่กระจาย โอนเงินไปให้ค่าสมัครค่าดูแลทีมงานค่าจัดการและนำสู่การโกงสวและมีสวที่ไร้ประสิทธิภาพอยู่นั่งอยู่ที่วุฒิสภายังไงล่ะ ดังนั้นผมหวังว่าการเปิดเส้นเงิน EP 4 ของผมหรือว่าผมจะต้องเปิด EP 5 เอากันเป็นลายช็อตที่อำนาจเจริญเลยดีไหม คำถามคืออำนาจเจริญวันนี้ไปถึงไหนแล้ว นะผมหวังว่า คืออย่างนี้การที่พี่แพรเนี่ยนะสรุปความเห็นสั่งฟ้อง8รายไปยังอัยการอย่างที่บอกหลายคนบอกว่าคือนี่คือความคืบหน้าทางคดีมันเป็นผลบวกผมบอกไม่ใช่ผมไม่ได้อยากเห็นจุดนี้นะ เพราะยังไงจุดนี้ผมไปดูมาแล้วยังไงมันก็ตุย แต่สิ่งที่ผมอยากเห็นและ DSI ควรจะต้องทำคืออะไรคือการออกหมายเรียกผู้ต้องหาเพิ่ม อันนี้ไม่ใช่คือมันโดยหลักเนี่ยมันเอาไม่อยู่ดึงไม่ได้อยู่แล้วมันต้องไปแต่สิ่งที่พี่แพรควรจะต้องกระทำนั่นคือออกหมายเรียก คดีอาญา ให้ผู้ต้องหามารายงานตัวไปแจ้งข้อกล่าวหาเขา นะผมหวังว่าการมาวันนี้ อีกประมาณสักวันสองวัน นะภายในอาทิตย์นี้พี่แพรจะออกหมายเรียกผู้ต้องหาในกลุ่มอำนาจเจริญเอาสัก15คน หวังจะเห็นอย่างนั้น นะครับขอบคุณมาก
ก็คือณวันนี้
ครับ
ก็เป็นการ นะคะก่อนและรองกับ 8 รายค่ะ มีสวตัวจริงนะคะ